ใส่นี่ไรล่ะตาม
จะตามไปดูหมกถั่ว ไทยนานเก้านี่เนาะ อืม เอาไว้เอาไว้จักสอบ
เอาของแม่มีแปดถุง
แปดถุงสิปลูกได้จักไรกดว่าแปดถุงเนี่ย
ได้ แปดถุงนี่ก็สิอัน ว่าจักสิว่างได้แล้วเนาะ ถ้าใส่เครื่องถ้าใส่ถาดใหญ่ก็ได้อยู่สามสี่ไร่
มีแม่นบ่ สามสี่ไร่มีน้ำเพียงพออยู่เนาะปีนี้เนาะ
โอ้จังว่ารอเบิ่งอันชลประทานเพิ่นว่าสิเปิดน้ำให้บ่
รอน้ำ อืม อ๋อ
ตัวนี้ก็สิเกือบยี่สิบกิโลพุ่นล่ะกระสอบมันแน่น
อืม อืมแต่ว่าบ่ได้ขายบ่ได้ขายแล้วช่วงนี้บ่ได้ขายเม็ดพันธุ์แล้ว
คือไร บ่ได้ขายแล้วก็จงไว้แต่ปลูกของเจ้าเอง
เก็บไว้ปลูกเองอืม
ถ้าเราเซาขายแล้วหมู่ก็มาเอาไปแล้ว
อืมแม่นาลีอยู่บ้านเลขที่อะไร
สี่สิบเอ็ด หมู่ สี่ หันเธาค่ะ ตำบลปะโค
อำเภอกุดจับ
อำเภอกุดจับค่ะ
จังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานี ขายถั่วลิสงด้วยออนไลน์ด้วย
อือฮึแต่คันยามแม่เก็บแม่ถ้าแม่อยากขายแม่ก็ลงเราก็ลงเฟซเราธรรมดานี่ล่ะ
อืมอืมบัดนี้ก็
ขาย เออ
บอกเขาผู้ใดสนใจก็กดมา
อันผู้ใดอยากกินถั่วต้มก็ก็ทักมา
อืม อืมพันธุ์ขอนพันธุ์ไทยนั่นเก่า
แค่นั้นเก่า
เม็ดเต็มดีแท้เนาะบ้านเฮาเนาะอืม
เต็ม ถ้านั้นแม่ก็
อืม
นั่งขายข้างทางโลละสามสิบผู้ใดซื้อสิบบาทยี่สิบบาทก็ขายเบิดล่ะหัวหน้า
อืมอืม อ่ะ อ๋อเออเออ
ตามที่ต้องการ
อืมถ้าอยากถ้าอยากติดต่อซื้อนี่โทรมาเบอร์ใด
จ้ะ เบอร์นี้เราเบอร์ที่เพิ่นเลยลงไปนี่ล่ะอันศูนย์แปดสาม
เบอร์หยัง เบอร์ ศูนย์แปดสาม
ตัวใดแน่ล่ะ ตัวละจำบ่ได้เดะสี่เจ็ดเก้า
จำเบอร์โทรบ่ได้ ศูนย์แปดสามสี่เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่
ค่ะเบอร์นี้ใช้แต่โดนแล้ว
โอ้เบอร์สวยอืม ผู้ใดสนใจก็มาอันนี้อันนี้บ่แม่นถั่วเด้นี่ข้าวเด้นี่
อันนี้อันนี้เขาเขาเขาพันธุ์เขาเกษตรเขาศูนย์เมล็ดพันธุ์
อืม อืม
อุดรเรา
อ๋อเออ
เฮ็ดให้เพิ่นสิบห้าไร่บัดนี้
แม่ขายให้แม่แม่ค้ามีทั้งหลายปานใดมีหนึ่งคือศูนย์เอ่อ ไอ้บักถั่วนี่ขายให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์อุดรศูนย์สวพอุดร
ศูนย์ จ้า
แล้วก็สองก็โกแก่
โอแก่
สามอ่าสามสาม
ก็ก็มีพ่อค้าขาจรมาอีก
ขาจรอีกอืมพ่อค้าขาจร
แล้วก็มีหัวหน้าผู้หนึ่งอยู่หนองคายเพิ่นมาขายปุ๋ยขี้หมูให้เพิ่นเลยว่าแม่บักถั่วหั้นถ้าแม่อั่นบิดแล้วหั้นโทรหาผมเด้อผมสิมารับผมสิรับถั่วสดกิโลละยี่สิบห้าบาท
อยู่หนองคายอีก อืม อืม โอ้ ลูกค้าหลายตัวนี้
หลายอยู่
ถั่วสดเขาซื้อยี่สิบห้าบาทอืม
ยี่สิบห้าบาท
ก็คือสุสวพอุดรโกแก่
ปกติถ้าเราขายสามสิบแม่นบ่เขาก็สิไปเอากำไรห้าบาท
พ่อค้าจรที่หนองหนองคายแล้วก็ อ่าขายให้ใครอีกพ่อค้าจรในหมู่บ้านเฮาอีก
เออพ่อค้าจรซุมขายกินถั่วต้มสดต้มหยังพร้อม
ทั่วเอ่อ ขายริมทางอีก
ค่ะ
เราก็ขายออนไลน์อีกหกช่องทางหมดตัวนี้
<laughs> ขายได้เบิดซุทางหั้นล่ะหัวหน้าแต่ว่าบ่ค้านแต่ว่ามีสินค้า
โอ้เก่ง ว่าแต่มี ว่าแต่มีถั่ว เออโอ้
ก็ขายง่ายอยู่อันนี้เป็นศูนย์ข้าวพันธุ์อุดรเรานี่เฮ็ดให้เพิ่นพันหลัก
อืม โอ้เฮ็ดพันธุ์หลักให้เพิ่น
พันหลักค่ะ
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดพันธุ์ขยายต่อ
พันธุ์หลักแล้วเพิ่นเอาพันธุ์หลักนำเราไปปีนี้
อ่า
ปีหน้าเพิ่นก็ออกเป็นพันธุ์ขยาย
ออกเป็นพันธุ์ขยาย
ขายคนซื้อกินแหน่ เอาไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้
เออๆเออๆ
เพราะว่าหมวดแม่ตัดพันธุ์
เออ อันนี้คือเราคัดพันธุ์ปนพันธุ์หยังให้อืม
คัดพันธุ์เรียบร้อยแล้วคัดพันธุ์นี่ ช่วงลงข้าวดอมาเราก็ลงพันธุ์ตัดหามันปนมาช่วงข้าวขาวดอกมะลิมาเราก็ลงตัดตัดจนได้เก็บเกี่ยว
อือ ๆ ๆ อืม อืม อันนี้พันธุ์หยังแหน่นี่ เข้าอยู่ในนี่
มีกขหก
กข หกอ๋อ
จ้ะ กขหก พันธุ์หลัก
อันนี้เพิ่นจะมาเอา ช ช่วงไหนนี่
อันว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาซุ่ม ซุ่มเข้าห้องแล็บไปตรวจว่ามีพันธุ์ปนมีหยังบ่
อืม อา ๆ สุ่ม สุ่มไปตรวจอะ
เออถ้าซุ่มผ่านแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็สิกำหนดมื้อมาเอา
มาเอา อืม กิโลละจักบาทบัดนี้
อันถ้าซุ่มผ่านแล้วสิบเก้าบาท
พันธุ์หลักนี่ อืมๆ
มันมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด A นี่สิบเก้า
อื มๆ
เกรด B นี่สิบแปดบาทห้าสิบ
อืม
เกรด C สิบแปดบาท
อืม ๆ
ซื้อบุตรมา
แม่แม่ของแม่กะว่าเกรดใด กดว่าที่ว่า
โอ้ยแม่ก็อยากได้เกรด A พู้นล่ะเนาะ
เอ <laughs>
อัน
เออยู่ดอกแม่นบ่
เอ้ย A คัดแล้ว
คัดอย่างดีอืม
คัดซุคนล่ะ
นี่คือสวยอย่างงี้เลยใช่ไหมนี่
จั่งซี้เลยค่ะจั่งแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เออจั่งซี้เลย เขาทำเมล็ดพันธุ์ คือแบบเป็นคนเก่งนะเนี่ย เกษตรกรคนเก่งเลย
แม่เฮ็ดมาแต่ พ.ศ. ยี่สิบ
พันธุ์หลัก ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่พันธุ์คัด พันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์ขยายนะ เป็นเมล็ดพันธุ์หลัก กันเนาะ
สวย
อืม
ข้าวสีหนึ่งกินหอมคือหยังนี่หอมหอมหัวหน้าหอม
หอมแม่นบ่เออ เพราะว่าเขาตัดพันธุ์ปน
ตัดพันธุ์ปน
ตัดอันนี้หมด อ่า เขาต้องละ
จ้ะ
เอาให้มันเป็นเมล็ดพันธุ์หลัก เมล็ดพันธุ์หลัก
แต่เริ่มเขาดอเขาเริ่มออก
เมล็ดพันธุ์หลักมันสิราคาแพงกว่าอันอื่นอยู่แล้ว
ราคาแพง
อืม
ถ้าพันธุ์ขยายเขาสิซื้อสิบหกบาท
อืม
ถ้าผู้หมู่กลุ่มใดได้พันธุ์ขยายก็คือเกรด A สิบหกบาท เกรด B ก็สิบหกบาทห้าสิบอิหยังเขาก็จะลดลงมาตามนั่นล่ะ
อืม อืม ๆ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  สิบห้าบาทห้าสิบสิบห้า
อืม
บาท อืม
ตามนั่น แต่ว่าหมวดแม่ได้แต่พันธุ์หลัก เพราะว่าสองกลุ่มนี้มันเข้าตั้งแต่พ.ศ.
อืม
ยี่สิบเจ็ดเฮ็ดกับศูนย์เรามาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นหยังเรามา
อืม ๆ อืม ๆ
เนี่ยเฮ็ดน่ะ ตั้งแต่พู้นล่ะ
อืม อืม
วันนี้หมวดแม่ก็ต่อมาพ่อตู้พ่อตาเสียไปก็เฮ็ดต่อมาเรื่อยเรื่อย
อืม เฮ็ดต่อมาเรื่อยเรื่อย
ปีนี้น่ะผลผลิตมันได้หลาย
อืม เป็นหยังมันคือได้หลาย
เขาบ่เป็นโรคเพราะว่าโรคใบไหม้โรคโรคยุบมันบ่มาปีนี้น่ะ
อืม
มันก็สิไปเป็นโซนนั่นล่ะแต่ละปีน่ะ
อืม
บัดนี้ข้าวน่ะมันงาม มันบ่เป็นโรคเป็นภัยหยังเนี่ยข้าวคือข้าวเต็มร้อยว่าซั่นเถาะหัวหน้านี่ข้าวเต็มร้อย
อืมมันก็สมบูรณ์
บ่เป็นบ่เป็นโรคเป็นภัยหยังเราบ่ได้ใช้สารเคมีน่ะเราบ่ได้ฉีดยาป้องกันโรคใบเมิงใบไหม้ปีนี้บ่ได้ลง
อืม
คือ
อืม
แม่ก็ลงปุ๋ยรอบนั่นล่ะก็คือฉีดฮอร์โมน
อืม
จั่งซี้ล่ะ ตอนช่วงมันออกรวงออกหยังก็พ่นฮอร์โมนฮอหยัง
โอ้ สิได้หลายเดะนี่เนาะ สิบเก้า บาทนี่ ถ้าได้ สิบเก้า บาทนี่ได้
อันโควตาแม่นี่ได้เจ็ดสิบสามกระสอบนี่ตัวนี้
เงินหลายหมื่นนะนี่ อืม
ตัวนี้ได้เจ็ดสิบสามกระสอบ
กระสอบหนึ่งจักกิโลบัดนี้
แปดสิบกิโล
พู้นน่ะ โอ้
คือมาตรฐานเราสั่งเองขายเอง
อืมๆ
ก็แบบบ่มีพ่อค้าคนกลางมากดราคาเรา
ๆ อืม
เราสั่งไว้แปดสิบสอง
อืม
ก็เพื่อให้เพิ่น
เผื่อให้เพิ่นนิดหนึ่ง
เพื่อเพื่อเพื่อสิ่งเจือปนกิโลหนึ่งแล้วก็กระสอบกิโลหนึ่งมันก็เลยเป็นแปดสิบสอง
อืม อืม เอออ๋อ
เนี่ย
ขายแบบตรง ๆ ให้กันเลยเผื่อนิดหนึ่งอืม
ขายตรงๆแบบ ทางหน่วยศูนย์เพิ่นบ่ได้มาสั่งให้เรา
บ่ให้เพิ่น ว่ายากเลยแม่นบ่
บ่ได้ว่ายากก็คือคือนับได้เลยก็คือ
อืม
สมมุติว่าเราผ่านเราเจ็ดสิบแปดสิบสอบนี่มันสิเป็นจักตันจักตัน คือเราคูณออกมาได้เลย
อืม อืม
คือเราสั่งเองขายเอง
อืม
แบบบ่ได้ผ่านบ่ได้ว่าร้อยหนึ่งหักสิบห้ากิโลร้อยหนึ่งหักสิบกิโลนี่ก็คือมาตรฐาน
อืม บ่อืม เฮ็ดให้เลย ให้ เฮ็ดให้แทนผู้ซื้อเลยว่าซั่นเถาะ
เออ คือเรา
บ่ให้ผู้ซื้อคิดยากเลย
เราสั่งเองขายเอง
อืม
ทางศูนย์เพิ่นมาซื้อซื่อ
อืม อืม อืมเกษตรกร
เนี่ยมัน มาตรฐานคือบ่ได้โกงกัน
อืมสุดยอด
คือบ่ได้โกงกันเลย
โอเค